อ่าแก้วอ่ะแก้วแก้วแก้วบอกกับผมเลยว่าแก้วเป็นแคนาเดียน
แคนาเดียน บอกว่าผู้รักแค้น
อย่าอย่าคุณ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 จะบอกว่าคุณเป็น
คุณพี่ขอวางโปรดคุณเอิร์ธออกไปไป
คุณจะบอกว่าคุณเป็นชันเป็นนักชันสูตรเหรอแต่มันไม่จริง
รำคาญด้วย โหวตให้พี่หน่อยไป เออก็บอกเลยก็ยิงกูสิ
พี่เปาพี่เปา
เพราะว่าผมผม
ใครใครเป็นน่ะยิงเอาคุณเอิร์ธออกไป
ผมน่ะคือนักชันสูตร
มั่ว เกมมั่วนักชันสูตรอะผม
นี่พี่เปาพี่เปาพี่เปาผ่านใครบ้างหนูถามจริง
ผ่านคุณเอิร์ธเนี่ยแหละ
พี่เปา พี่เปาครับ พี่เปาครับ
ครับ
ร้องเพลงโกโกวาให้หน่อยครับ
เพราะว่าแก้ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่มีซื้อนี่ดาโอ้คุณเอิร์ธออกไปร้องให้แล้วไป
เอา
แม่งเอ้ย แพ้เสียง แพ้เพราะเสียง <laughs>
ๆอะไรวะ
ฮัลโหล
โ
แก้ว เสียงระเบิด เสียงระเบิดใครวะ
เฮ้ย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 ระเบิดใครวะระเบิดใครใครใครระเบิดระเบิด
ใครใครโยนระเบิด เฮ้ย แก้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่
แก้ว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 
ไม่ไม่
แก้ว
ตู
แก้วแก้วแก้ว
เพิดเพิดเพิด
ว่าแก้วแก้วแก้ว
เพิด
เรานี่เป็นคนดีเปล่า
เป็น
เป็นไรตอนนี้เป็นไร
โดดีดงดีโดดีดงละดีโดดีดง
เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ
พี่ไปไหนกัน
เอาเลยปะ
ไปไหนปะ
เอาเลยปะ
เอาเลย คนไหนกันดี
ไอ้กราฟ ไอ้กราฟไอ้กราฟ
ไม่พี่อย่าฆ่าผมเลย
ไอ้กราฟ ไอ้กราฟมึงตาย
ไม่พี่อย่าฆ่าผมเลย
ไอ้กราฟเอ้ยเดี๋ยวพี่
เอาเลยวะพี่
โอเค ดูเรื่อง
เอาเลยวะพี่
โอ้โหสามหนุ่มสามมุม เราจะ ไว้ใจกันได้ไหมรอบนี้
ไว้ใจกันได้ผมอ่ะศูนย์ทับแปดผมบอกแค่นี้แล้วกัน
ได้ ไว้ใจผมได้
อ่าโอเค ส่วนผมมันต้องรอให้มีฆาตกรรมเกิดก่อนผมถึงจะใช้ความสามารถของผมได้
บอกดิฟ้าแม่งเป็นเปล่าก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิอยู่ๆก็เดินมาแอบฟัง
ไอ report
เขาจะปาดผมหรือเปล่าวะเขาจะปาดผมเปล่าวะแล้วมันแล้วมันไปโดนแล้วมันไปโดนยูฟ่าแทน
ผมว่า
น่าจะทรงเป็นอย่างนั้นแหละ
ผมว่าไม่คุยก็ผมสองคนนี่แหละ
เออแล้วยูฟ่าแม่งโชคร้ายมาบังกระสุนแทนน่ะ ใจมากเว้ยยูฟ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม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 ใช้ความสามารถผมแป๊บนึง
อ่าอ่าโอเคใช้เสร็จบอกนะผมจะได้กด report สรุปใจความว่าไงบ้างพอ
ก็จากจากจากที่ผมสืบมาทั้งหมดนะคุณฟ้าเนี่ยเขาเป็น นายอำเภอ
นายอำเภอ
ไปไปยิงไปยิงคุณยูฟ่าที่เป็นแคนาเดียน
แล้วประเด็นคือว่าตอนแรกอะไอ้ฟ้าน่าไม่น่าน่าจะยิงไม่คุณเอิร์ธก็ยิงผมแต่ยูฟ่าเนี่ยเดินมาบังให้ยูฟ่าก็เลยตายแทนเสียใจด้วยนะฟ้าแก ใช้ปืนปากกาว่ะ
คุณฟ้าไม่จริงหรอกพี่
ตอนเนี้ยมานัวมานัวผมแล้วไอ้วุ้นเป็นโดโด้
เออวุ้นนะวุ้นนะโดโด้แหละคนหนึ่ง
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 
หนูว่าพี่เปาอะโดโด้
ไม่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 
เอ้ยแต่วุ้น น่าจะเป็นโดโด้เปล่าวะ
ชิบหายแล้วเกมไวแน่ๆเลย
ป้าได้ไม่ต้องรอนาน
โอ้โห
จบไปดีจบ
เกมไวฮะ
ดี
เกมไว
ใจเอ๋
พี่
ว่า
ไปไป
ไปไปด้วยกัน
ไอ้ไง
หมั่นไส้ใครไหมมีใครที่หมั่นไส้เป็นพิเศษไหมเดี๋ยวพี่จัดการให้
อย่าอย่าทำผม คุณเอิร์ธเอางี้ดีกว่าผมจะบอกคุณว่า
ว่า
โลที่แล้วที่คุณเป็นอ่ะตอนเนี้ยผมเป็นคนเป็น ผมเป็นหมอพรทิพย์คุณรู้แค่นี้พอแล้ว
ไม่จริงไม่จริงอ๋อหมอพรทิพย์เหรอนึกว่า
วุ้นไหมเอาวุ้นไหมวุ้นไหมเอาวุ้นไหม
ไม่หนูเป็นร่างทรง
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
พี่รู้ว่าพี่จะปาดใครดี
นี่นี่นี่เอานี่เอานี่นี่เนี่ยคนเนี้ยเออ
พี่ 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 ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถามจริง
ยืนอยู่ในห้องสมุดเฉยๆนะ
เกินไปแล้วนะคุณเปาได้
เยี่ยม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 แกล้งหรือ เธอเหนื่อยกับฉันมันก็มากพอแล้วแค่ได้คุยก็ดีใจมากแล้ว ไม่มีใครคุยเลยเฮียโหวตกูปะเนี่ย
มากไปหรือเปล่า
ตรงว่าจะใช่ มือสังหารน่ะ แบบยิงได้อ่ะยิงกูซะกูเป็นเซเลบ เป็นดารา ยิงกูเถอะกูไม่อยากโดนตกน้ำตายมันตายทรมานก็รอไปก่อนนะ ไม่กด
ลีลา
ขออยู่ให้นานที่สุดแล้วกัน ลุงแถวแถวบ้านน่ะ
<laughs>
เรียบร้อยอ่ะ
แก้วแก้วนี่มานั่งโซฟากันดีกว่า
อืม อะไร
นั่งโซฟากัน
วะ
เออ
มันไปไม่ได้ เอ้ยซ้อนซ้อนซ้อนพี่เอิร์ธซ้อน
<laughs> นี่มุมมุม วี ไอ พี มุม วี ไอ พี
เฮ้ยพี่
มุม วี ไอ พี
อะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันอ่ะ พี่มุม วี ไอ พี พี่ห้ามเข้า
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่นั่นของพี่นั่นของพี่
สีเหลืองเข้ามาสีเหลืองเข้ามา
นั่นของพี่นั่นของ ไปทำ
อ่าไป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 เอ้ยพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธเอ้ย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 
ไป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  เอ้ย เดี๋ยวหยุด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 พี่จะบอกว่าไอ้กราฟเป็น
เอ้ย เอ้ย
ช้ำเปลี่ยนตายก็เพราะข้างเธอไม่ใช่ฉัน ที่กอดฉัน อาแกแหละเป็นฉันโหวตแก
ฮะ
อะไรวะน่ะ
อ้าวไปยิงใครอะเนี่ย
เอาครับ
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย อยู่ๆก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มตามมา
คุณเป็นโลอะไรเนี่ย
ไม่น่าไว้วางใจ
แต่คุณแล้วกัน
เฮ้ย
บอก
โอเค ไม่ตามมาแล้วไอ้ผีชั่ว สวัสดีครับเอ้ยเจอกันอีกแล้วเหรอ เอ๊ะเขายืนทำอะไรตรงนี้นะ น่าสงสัย น่าสงสัย
ทำไม
พี่เป็น พี่เป็นโลที่แบบว่า ใครฆ่าพี่ปุ๊บคนนั้นน่ะสวย <laughs> ฮันแน่
วิ่ง คุณเอิร์ธแก้ไฟเก่งจังครับ
เนียนเนียน แน่นอนสิผมเป็นคนดับเองผมก็ต้องแก้เองได้
คุณพูดจริงใช่ไหมคุณเอิร์ธ
<laughs> อ้าว
เป็นดิ
<laughs> โอ้โหโดนใบด้วยแม่งเอ๋ย อ้าว นายอำเภอ
คุณอย่ามาคุณพูดทำไมฉันกำลังจะวิ่งฆ่าคุณแล้วคุณเปาก็เลยมาฆ่าฉันน่ะ
<laughs> นายอำเภอ <laughs> ผม จะไม่มีความลังเลอีกต่อไป ในการดำรงชีวิต ในราวนี้ เพราะฉะนั้น
เลยพี่
เปิดมา
ก็จัดเลยละกัน <laughs>
เขาเป็นอะไรอ่ะพี่เขาเป็นโดโด้เหรอ
ไม่รู้ เพราะว่าพี่ก็ไม่ใช่นายอำเภอ
แล้ว
พี่เป็นสารเตี้ยเหรอ
ใช่ พี่เป็นสารเตี้ย
โอเค
พี่ขอแค่นั้นแหละ <laughs>
อะไรอะไรอ้าวอ้าวสวัสดี
พี่
อ้าว
เย้มาก
อ้าว อ้าว นายอำเภอ
Welcome welcome
<laughs> ทำไมนายอำเภอไม่เชื่อผม
เอาฉันไม่เชื่อคุณน่ะ <laughs> คุณ
นี่อะไรของพวกคุณเนี่ยสี่
<laughs>
หัวเราะทำไมเวลาตอนพูดอ่ะ
อ้าว ก็ผมสะใจอยู่ไง
อ๋อแล้วนายอำเภอเขาเห็นเขาก็นึกว่าคุณเป็นเป็นเป็นเป็ดเขาก็เลยมาฆ่าคุณซะ
โอ้ตายละ ตายละใครฆาตกรเนี่ย
เขาก็ตายด้วยแล้ววุ้นก็กำลังแบบ
ใคร
ม่อนไงม่อนไงพี่ม่อน
ชุลมุนตกใจ
<laughs>
คนม่อนพวกซะ
ม่อนอีกแก โอ้สี่ศพอะยูฟ่าต้องอึ้งแน่
ใจนะยูฟ่าตกใจนะอะไรกันวะเนี่ย
เอ้ยเราดูป้าเป็นโดโด้ด้วย
ผมเจอศพนอนด้วยกันเลยเว้ย แบบสี่สี่คนนะ
ตรงไหน
นอนชิดติดกัน อยู่อยู่ในครัว ปวดไข่ ทำไมเป็น
ยูฟ่าเก่งมากยูฟ่าเก่งมาก
เข้าทางเลย
เมื่อเราคือเขาไปตายกันตรงนั้นได้ไง
และไอ้และไอ้สี่ศพที่ไอ้สี่ไอ้สี่ศพที่ตายนี่ top top ทั้งนั้นเลยอะตรงนั้นน่ะ
<laughs>